你好สวัสดีค่ะ ในรอบนี้สไปซ์จะมาพูดถึงเกม Jin Hou Wang นะคะ หรือเกมหงอคงนั่นเอง เป็นเกมที่กราฟิกสวยมาก เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไซอิ๋วลิงที่เขียนว่า Y ในเกมนี้ก็คือ Y นะคะ ซึ่งสามารถแทนได้ทุกสัญลักษณ์เลย ยกเว้น Scatter เหมือนเดิมเลยค่ะ Scatter ในเกมนี้คือประตูที่เขียนว่าโบนัสนะคะ ออกมาให้ลุ้นกันแล้วค่ะ ช่องที่สามไม่ได้ลุ้นช่องที่สี่ก็ยังอุ้ยมาจนได้ ทีนี้เราก็จะเข้าสู่ free spin นะคะ มันไม่ใช่ free spin สิมันจะเข้าหน้าเกมแบบเนี่ยค่ะ มันเป็นขึ้นว่าโบนัสนี่ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆค่ะ ว่าจะได้ skill ไหนในการโจมตีปีศาจกระทิง และเราจะได้สุ่มตัวคูณด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยคือ skill ลิงมีสะสมตัวคูณถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะ ก็คือตรงที่เราเห็นเป็นรูปลิงข้างล่างที่มันเขียนว่าเลเวลหนึ่งอะค่ะ คือคูณยี่สิบ แต่ถ้าเราสุ่มไปเจอรอบที่สองเนี่ยจะคูณสี่สิบไปเลยค่ะ จากนี้ยังมี fever game ด้วยค่ะ เพียงแค่เราได้รูปเดียวกันทั้งสี่มุม ระบบจะล็อกแล้วก็สุ่มสัญลักษณ์อื่นๆ หมุนซ้ำอีกรอบนึงค่ะ สุ่มได้ออกค่ะ ก็คือจบเกมโบนัสรอบนี้ จบไปที่คะแนน แปดพันหกร้อย สวยงามมาก
Louis Vuitton kinda light, stunting is a habit, but I can't stop it. Red monkey shoes, match the picture on the pocket. All up in the club, they leaning and popping, looking at my shoes, trying to figure out what I'm rocking. You ain't got these, they ain't even in the store, they ain't on the internet.
สนใจแล้วก็ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอด พุซี่ฮ่าฮ่ามีสิทธิพิเศษมากมายรอท่านอยู่ และที่สำคัญคือมียูทดลองให้เล่นด้วยนะคะ